ครับผมเพจนําเที่ยวมื้อนี้นำเสนอครับวันนี้สิพาท่านผู้ชมไปชมอ่าน้ำน้ำป่าที่ไหลลงมาจากภูเขานะครับแล้วก็ชมถ้ำที่มีธรรมชาติที่บ้านแก้งอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเด้อ ภูเขาน่าที่ตรงนี้มันเป็นภูพานครับท่านผู้ชมเฮ้ยผมบ่อยากสาธยายมากอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นครับว่าแถวบ้านผมนี่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมของเรานี่ มีแต่ที่ท่องเที่ยวสวยงามครับแต่ถ้าให้บอกนี่ผมก็บอกบ่ถูกกันเพราะว่าผมก็ม่วนป่ามากันครับท่านผู้ชมเอ้ยผมจะพาท่านผู้ชมไปชมมันมื้อนี้นะมีโปรแกรมว่า จะพาท่านผู้ชมไปชมมัน น้ำที่ไหลมาในถ้ำมีธรรมชาติและมีแอ่งอันมีทางสแตนเลสพร้อมที่เห็นพระวัดถ้ำสูงนี้เคยไป กักเก็บน้ำไว้ที่ตรงนั้นนะครับผมแล้วก็จะพาไปชมวิวลางภูเขาพร้อมครับท่านผู้ชมเลยอ่าแล้วก็จะมีหลายๆสถานที่ที่ภูพานนี่อยากงัดเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผมอ่าอ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราไปกันดีกว่าครับผมไปกันเลย ในระยะทางที่เราย่างมานี่เพราะต้นกล้วยไม้ป่าพร้อมนะครับเห็นไหม ต้นกล้วยไม้นะครับผมแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกล้วยไม้ชนิดใดอ่าเท่าที่รู้ก็คือว่ามันเป็นของธรรมชาตินั่นแหละเห็นบ่ ท่านผู้ชมเอ้ยอ่าเรามาที่ป่าเนี่ยเราก็มีกล้วยไม้ให้ชมแล้วก็มีของธรรมชาติด้วยนะครับผมอ่ะแต่ผมก็ไม่ทราบว่ามันชื่ออะไรนะครับท่านผู้ชมเอออยากถ้าหูจักนี่กาซ้อยบอกผมเลยว่าต้นอันนี้มันคือต้นหยังครับท่านผู้ชมเห็นบ่เออต้นกล้วยไม้นี่คือที่อยู่ตามอ่าตามหินเอ่อตามต้นไม้แหละครับต้นกล้วยไม้พวกชนิดนี้เออแต่ส่วนมากนี่จะเห็นตามหินนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเออเห็นตามหินที่มันเกิดนะครับผมยิ่งดีหน้าฝนน้ำแห้งชุ่มชื้นเลยครับ ไปทางนั้นกลับไปกันต่อลงไปเบิ่งกันเพื่อแหละน้ำธรรมชาติทางใต้พุ่นละครับผม ครับท่านผู้ชมเห็นบ่ตรงนี้ที่เป็นน้ำหยาดไหลลงมาครับอันนี้เขาเรียกว่า ผาน้ำหยาดหรือว่าท่าน้ำหยาดเลยเนาะ ตรงนี้เป็นท่าน้ำหยาดนะครับท่านผู้ชมนี่ที่เห็นเห็นน้ำไหลย้อยมาขนาดอันฝนมันหยุดตกแล้วครับท่านผู้ชมมันก็ที่มีน้ำไหลมาตะหากไม้ครับผมหากไม้ตรงนี้เนี่ยคือมันที่เก็บกักน้ำไว้เก็บกักน้ำไว้ที่ไหลลงมาครับนี่แหละคือเขาบตัดไม้ทำลายป่ามันก็เป็นอีธรรมชาติอีกอย่างหนึ่ง มันก็ที่ได้เก็บ น้ำดูดซึมซับน้ำเอาไว้ใช้ในหน้าแล้งครับท่านผู้ชมเลยไปลงไปเบื้องใต้ นี่แหละที่ก็เป็น ทำน้ำยากที่ไหลลงมาวันนี้จากฝนตกลายเมื่อครับท่านผู้ชมอย่างที่ว่าพายุเข้าวันนี้นะมันก็เก็บแหล่งน้ำนะที่ตรงนั้นแหละที่ลงมานะตอนนี้เป็นแหล่งแอ่งใหญ่มันเนาะนี่แอ่งแอ่งใหญ่มันเลยครับที่บอก ไหลลงมาในน้ำกระใสได้ท่านผู้ชมในน้ำใสใสนะครับผมเห็นหากไม้นี่ก็เริ่มเย็นเย็นเลยน้ำจะคิดได้ว่าบางโบเย็นจะเย็นอยู่นะครับ เย็นจนคนลุกไปเลยจะบอกธรรมชาติของบ้านเรานี่คืออยู่ที่บ้านแก้งอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนี่แต่ใครจะขึ้นมาเนี่ยต้องขึ้นมาทางถ้ำสูงเด้อคนถ้ากระติดต่อผมมาก็ได้ถ้าอยากว่าอยากมาที่ตรงนี้ได้ถ้าสิบ่ทางนี่มันบ่บ่ทื่อครับท่านผู้ชมไปมันบ่บ่ได้เพราะว่ามันอยู่ในป่าลึกนะครับผมมันมีทางกระลายทางนะครับแต่บ่มีคนนำทางนี่คนที่มาบ่ทื่อเลยเออบ่ทันก็สิลงครับอันนั้นต้อง บอกพิกัดนะครับผมแต่ที่บอกพิกัดว่าทับมาทางเส้นถ้ำสูงถ้าว่าเป็นไผเคยมานะที่ตรงนี้นี่ใครที่รู้จักเลยว่าถ้ำอันนี้คือเป็นถ้ำน้ำยาเออของภูพานทางบ้านแก้งอำเภอนาเกจังหวัดนครพนมแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมเออถ้าที่มาเนี่ยหนึ่งคุณต้องหาคนที่รู้จักแต่ที่มาที่ถ้าคุณบอกที่มาตามมนป่ามนดงมาเนี่ยอย่ามาเลยครับผมว่าเออมันจะเป็นการหลงนะครับผมอ่าถ้าว่าอยากมาให้ติดต่อผมหรือว่าคนที่เขารู้จักก็ได้ครับผมครับติดต่อผมไอ้บอกอ่ะเชิญชมตามถ้ำดีกว่าครับผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมครับว่ามันสวยงามเพียงใดครับเชิญชมเลยครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมนี่ก็คือจุดความงามของภูพานบ้านแก้งของเรานะครับผมอ่านี่แหละความความงามของป่าที่มันซ่อนเร้นอยู่ข้างในนี่ ใครสิคาดคิดว่าอยู่ข้างในนี่มันจะมีความงามของธรรมชาติที่ให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ชมนะครับผมอ่าอย่างน้อยครับก็เอากล้องเป็นพยานว่าที่นี่นี่มันมีจริงๆนะครับผมคือไม่ได้อุปทานขึ้นมาหรือว่าแต่งเรื่องขึ้นมาหรือว่าหรือว่าไปตัดต่อมานะครับผมนี่คือสถานที่ตรงจริงๆนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ในป่าลึกนะครับผมถ้าบอกก็บอกไม่ถูกเออมันต้องติดต่อเฉพาะว่านายพรานแบบนี้หรือว่าคนนำทางไกด์นำเที่ยวเนี่ยนะครับผมเออถึงจะมาได้นะครับผมแต่ที่ผมผมมาถ่ายเนี่ยคือวันที่สิบแปดนะครับผมที่ผมถ่ายมานี่เนี่ยคือว่ามันยังมีน้ำอยู่แต่มือต่อไปกับโบเน่ว่าสีมีหรือว่าบ่มีกับบ่บ่จักครับผมแต่ว่าวันนี้ยังมีอยู่เพราะว่าน้ำแต่ก่อนมาวันนั้นน่ะแห้งกว่านี้แต่มาวันนี้นี่เริ่มค่อยลงแล้วครับผมแต่มันก็ยังดีมีห้าไม้สามารถเก็บกับน้ำไว้นะครับผมแรงบ่มธรรมชาติไว้ยังอยู่นะครับผมอ่ะวันนี้เราส้มมองนี้แล้วเราก็จะไปส้ม อ่าลางภูก่อนไปส้มว่างที่ว่าเป็นห้องแล้วก็อยู่หลังภูนะครับว่าเป็นภูเขางามสลับซับซ้อนนะครับผมไปไปชมกันดีกว่าครับผม ไปพอแล้วครับท่านผู้ชมไปไปชมวิวกัน โอ้ยโอ้ยครับท่านผู้ชมไปคักขนาดครับโอ้นี่แหละคือวิวลังภูพานของบ้านผมนะครับผมนี่บอกโอ้ยสวยงามขนาดท่านผู้ชมเอ้ยอากาศก็ดีดีแต่ข้อควรระวังนะครับผมการที่จะมาเที่ยวนี่เราก็ต้อง save ตัวเองแล้วก็ต้องระวังเป็นอย่างดีด้วยนะครับผมอย่าประมาทเด็ดขาดถ้าพลาดพลั้งก็อันตรายถึงชีวิตก็ได้นะครับผมอ่าเห็นบ่อ่ะเชิญชมกันดีกว่าครับเดี๋ยวว่าทางพุ่นมันทางพี่ในงามผมสิซูมกล้องให้เบิ่งครับผมอ่ะเชิญชม ยังไงกันบ้างนะครับท่านผู้ชมอ่าที่ผมให้ท่านผู้ชมได้ชมนี่งามบอครับผมนี่แหละคือบ้านผมนะครับผมงามอีหลีครับผมนี่รังภูเขานี่ได้บรรยากาศแต่แต่คลื่นโทรศัพท์นะขอบอกเด้อจะไม่มีคลื่นเลยจะไม่มีสัญญาณตอบรับเลยนะครับผมมันอยู่เพราะอยู่หลังภูเขานี่มันก็จะได้ธรรมชาติถ้าจะคุณจะมาไลฟ์สดหรือว่าจะมาถ่ายรูปและส่งเลยนี่มันไม่ได้ครับท่านผู้ชมคือต้องถ่ายจากกล้องหรือว่าถ่ายจากกล้องโทรศัพท์แล้วค่อยไปแต่งแล้วค่อยอัพลงทีหลังก็ได้เอ่ออยู่หลังนี่จะบ่ค่อยมีคลื่นครับก็ง่ายจะบอกครับผมนี่คือรังเงินภูเขาแต่ผมก็บ่ฮู้จักว่าผานี้มันชื่อผาอะไรขนาดคนพื้นที่จริงๆยังบ่ฮู้จักกับท่านผู้ชมต้องไปถามคนที่ว่า คนที่เขาขึ้นภูดุเขาสิฮู้จักหรือว่าคนเก่าคนแก่เนี่ยเขาสิฮู้จักว่าผานี้นี่คือผาอะไรแบบนี้ครับผมบอกโอ้ย งามลีผมก็อาศัยเลนส์กล้องแหละสามารถซูมข้ามฝั่งภูนั้นว่ามีอย่างแน่ครับผมถ้าได้เลนส์ขาวเออพวกกันอย่างว่าอันยี่สิบมิลลิเมตรสองร้อยมิลลิเมตรนี่เออมันจะสามารถมองข้ามเห็นเลยฝั่งนั้นภายเฮ็ดหยังอยู่ภูพังนั้นเห็นหมดแหละครับท่านผู้ชมเฮ้ยบ่ว่าแม้แต่คนแล้วสัตว์ป่าไก่ป่าก็เห็นครับท่านผู้ชมเฮ้ยอืมนี่แหละบติแล้วว่าเขาส่องดูดาวนี่อาศัยกล้องใส่ยังถ่ายดวงจันทร์เอออาศัยเลนส์ที่มันซูมได้นะครับผมอ่าถ้าเลนส์พวกธรรมดาน่ะสิบแปด ห้าห้านี่ก็ถ่ายปกติอ่าถ้าว่าอยากให้มันชัดก็ต้องเปลี่ยนเลนส์นะครับพวกอย่างเช่นพวกตระกูล ดี เอส แอล อาร์ หรือพวกอะไรที่มันเปลี่ยนเลนได้นะโอเคแต่ถ้าพวกกล้องอย่างพวกกล้องอัน GoPro นี่สิเน้น action นี่ไม่กลัวน้ำเนี่ยไม่กลัวน้ำกับพวกนั้น แต่แต่ว่า ดี เอส แอล อาร์ นี่ข้อเสียมันคือว่ามันถูกน้ำไม่ได้นะครับผมแต่มันถ่ายแบบนี้นะมันชัดนะครับผมแต่แต่พวกอันนั่นมันมีข้อดีข้อเสียคือว่ามันถ่ายบ่ค่อยปานใดแต่ว่าการซูมการอันว่าไงมิติคือว่าอันความความชัดลึกของมันนี่สู้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ไม่ได้กับพวกอัน GoPro นี่แต่เน้นเฉพาะ action หรือว่าถ้ายังเข้าป่าฝนตกเนี่ยก็บ่ต้องย่านแบบนี้นะครับผมไม่กลัวเปียกไว้ง่ายแต่พวกนี้คือว่าถ่ายได้เฉพาะแบบนี้แหละครับผมเอ่อแบบที่พื้นแห้งอืมถ้าว่าฝนเนี่ยก็ถ่ายบ่ได้ขึ้นฟ้าครับพวกนี้เออถ่ายได้เฉพาะเวลานี้แหละครับผม นี่แหละคือบรรยากาศหลังภูพานนะครับผมจะตั้งชื่อว่าเอ่อหลังภูพานเป็นผาหินครับผมตรงนี้เอ่อเป็นผาหินของว่าง่ายคือว่าจุดนี้เป็นคือเป็นจุดเด่นของอำเภอนาแกบ่เด่นดอกว่าง่ายคาสิเด่นก็มันบ่เด่นแล้วมันอยู่หลังภูเนาะน้อยนักเลยนะคนที่จะรู้จักนะครับผมต้องคนพื้นที่หรือว่าคนที่มาหาของป่านะครับจะสิฮู้จักว่าภูตรงที่ผมถ่ายทับนี่มันอยู่ณที่ตรงใดที่ใดนะครับผมเอ่อถ้าว่าผมสิบอกคร่าวๆคือว่าให้ขึ้นมาก็ให้ขึ้นมาทางเส้นถ้ำสูง หรือว่าวัดถ้ำดอยสวรรค์นะครับผมอะไรให้แยกซ้ายเอ่อแยกซ้ายจะเป็นทางขึ้นภูเอ่อถ้าให้บอกเข้ามาโดยละเอียดนี่บอกไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นทางทางเดินนะครับเพราะว่ามันไม่เป็นทางใหญ่ทางเอกทางลักนะครับผมอ่ะวันนี้ผมก็ได้ให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วว่ามันรังภูเขาของผมเนี่ยมันงดงาม ถ้าปักหมุดนี่ปักบ่ได้นะครับผมเอ่อบอกได้คร่าวๆว่าเอ่อที่รังภูผานี่มันก็มีมองที่วิวที่สวยงามนะครับผมโอเค ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเอออย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วย กดแชร์ด้วยเด้อครับผมโปรโมทแถวอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมของเฮานะครับผมอ่าเพราะว่าที่อื่นมันก็จะมีหลายจุดเด่นแล้ว อยากเอาที่ของเฮามาโปรโมทนี่ครับท่านผู้ชมเลยโอเคครับผมถ้าเป็นงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอลาท่านผู้ชมก่อนนะครับผม